สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WatchWhat อี พี ที่ สามสิบเก้า วันนี้พบกับมิวธัญญาค่ะ
แล้วก็อยู่กับเปลวไฟครับ อ่าวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์เนาะ
วันนี้ อ่า
ที่ถูกฉายใน Disney Plus
อืม
ซึ่งมีชื่อเรื่องว่า
Prey
ใช่ Prey จริงๆมันพ้องเสียงกับคำว่า Predator เราไม่อ่านว่า Predator เราอ่านว่า
อ่า
Predator
Predator
เออใช่ที่เป็นแบบชื่อจริงๆที่ฝรั่งเขาออกเสียงกันนะแต่บ้านเรามันเพี้ยนกลายเป็นคำว่า
อื ม
Predator
อ
เออืเออเพราะเหมือนมันเพี้ยนมาตั้งแต่ภาคแรกภาคสองมั้งที่มันเป็นมีหนังเรื่อง
ม
Alien versus Predator คนก็อ่านเป็นแบบ Predator Predator เพราะภาษาไทยมันเขียนว่า Predator ไง
อืม คนมันก็เลยแบบออกเสียงแบบนั้นมาตลอด
ใช่ โอเค เราไม่ได้มาติวภาษาอังกฤษเนาะ
อืม
ก็โอเคครับ อันเนี้ยเรื่อง Prey เนี่ย มันเป็นเรียกว่าไงเป็น prequel ละกัน หรือเป็น spin off ก็ได้มันมันยังไม่ได้มีการกำหนดไว้อย่างชัดเจนว่าหนังเรื่องนี้อยู่ในไทม์ไลน์ไหนของเรื่องของตระกูล Predator เนาะคือจริงๆแล้วครับเรื่องนี้มันเป็นเป็นเป็น prequel ก่อนจะเข้าสู่ภาคแรก ที่แสดงโดยอาร์โนชวาสเนเกอร์ ต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้หนังตระกูล Predator เนี่ยมันมีมาหลายภาคมากละ แล้วภาคที่มันประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะมันมีอยู่แค่ภาคแรกที่อาร์โนชวาสเนเกอร์แสดง ส่วนภาคอื่นอ่ะเละหมดแม้กระทั่งรายได้และความวิจารณ์
อืม
เออจนแบบเหมือนกับว่าภาคเนี้ยได้กลับมากอบกู้สิ่งที่ควรจะต้องเป็นเนี่ยมาสักพักหนึ่งละ เออ ก็ ก็ตามชื่อเรื่องอะเนาะ Prey แปลว่าเหยื่อถูกปะ
เหยื่อ อ่า
เออหนังก็จะเล่าเป็นธีมยังไงนะ ธีมแบบไล่ล่าปะ
ใช่
เป็นการไล่ล่าระหว่างอ่าชนเผ่าที่เป็นชนเผ่าแบบอินเดียนแดงประมาณนี้ปะ
อืม
กับ
กับตัว Predator
กับตัว Predator เองใช่
ใช่
ก็หนังก็เหมือนไม่ได้แบบไม่ได้ปูอะไรเยอะ
อืม
รู้สึกยังไงรู้สึกมันไม่ได้ปูอะไรเยอะปะ
ใช่คือเอาจริงๆคือมิวไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงบ้างเกี่ยวกับ Predator เพราะว่าไม่เคยดูมาก่อน
เออเออ เออ
เออ ก็คือมาดูอันนี้เลยเป็นเรื่องแรก
เออ
อืม ก็เลยแบบอาจจะให้ความเห็นไม่ได้มาก เพราะตอนแรกแบบดูแล้วแบบเฮ้ยแม่งขี้โกงว่ะหายตัวได้ด้วย
เออ เออใช่
แล้วมิวก็บอกว่าอ๋อภาคอื่นมันทำได้มากกว่านี้อีก
ใช่ก็คือ Predator มันเหมือนกับว่าเป็นชนเผ่าอารยธรรมหนึ่งเนาะที่มีความเจริญกว่าชนเผ่ามนุษย์ของเราเนี่ยค่อนข้างมากพอสมควรเลยแล้วที่ผ่านมา
อืม
Predator จะมีของเจ๋งๆอย่างเช่นแบบมีปืนติดไหล่อย่างเงี้ยหน้ากากที่สามารถแบบสแกนได้ว่าใครหลบอยู่ตรงไหนเออมีเลเซอร์มีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ผิดกับ
เป็นเลเซอร์อะไรเงี้ยเออ
มันผิดกับที่ผ่านมาในภาคคือเหมือนกับว่าที่ผ่านมาทุกภาคคนจะแบบมีปืนมีอะไรไงแต่พอเนี้ยมันกลายเป็นชนเผ่าอินเดียนแดงที่แบบปีแบบหนึ่งเก้าเจ็ดประมาณนี้ว่าหนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม ก็คือต้องเอาอาวุธในป่าแบบไม้อะไรอย่างเงี้ยหินอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นอาวุธแทน
เออ ใช่มาเพื่อสู้กับ
อืม
Predator เนาะ มันก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือนที่มิวบอกอะเหมือนมันโกง
อืมโกงมาก
เออใช่แต่พอมันโกงมันก็ทำให้มิวรู้สึกสนุกกับเรื่องปะ
อืม ใช่ สนุก เหมือนแบบ แล้วพอดูอ่ะ รู้สึกว่านางเอกอ่ะ มันมีความฉลาดมาก
เออ
เออ ทั้งในเรื่องของว่ามันรู้ว่า ถ้าไม่ถืออาวุธ
อ่า
เออ Predator จะไม่จัดการ
เออ
หรือแม้กระทั่งว่าถ้ากินอะไรไอ้ดอกส้มอ่ะเออ
ดอกเออดอกไม้เออนะ
Predator จะมองไม่เห็น
เออ
เอออะไรเงี้ยคือมันแบบมันจะมีการจับสังเกตตลอดเวลาแม้กระทั่งแบบหน้ากากที่มีเลเซอร์อะไรเงี้ย
เออ
เออชอบตรงที่แบบนางเอกฉลาด
อืม
อืม
มันเหมือนกับเป็นการใช้ไหวพริบอะเนาะเพราะในเมื่อรู้ว่าตัวเองสู้กับศัตรูที่มีความสามารถสูงกว่าทั้งในแง่ของพละกำลังสติปัญญาแล้วก็รวมถึงในส่วนที่เป็นอ่ะอุปกรณ์ต่างๆเนี้ย
อืม อืม
เออมันทำให้รู้สึกเอาใจช่วยกับตัวละครปะ
ใช่ด้วยแล้วก็ตัวละครอีกตัวละครที่สำคัญก็คือน้องหมา
<laughs> ใช่
เออ
น้องหมาเป็นไฮไลท์เลยปะที่ทำให้มิวตัดสินใจดู
ใช่แต่คือสิ่งแรกที่ทำอ่ะคือหาคอมเมนต์ก่อนว่าหมาตายหรือเปล่า ถ้าหมาตายจะไม่ดู
อ๋อเป็น dog lover
ไม่ไม่รู้รู้สึกแบบมันจะอินอะ <laughs> เวลาหมาตายอะเออแต่ก็แบบพอเห็นแบบรีวิวอย่างงี้ใช่ป่ะคือมันจะไม่ได้อ่านว่าแบบคนอื่นเขารีวิวอะไรกันเพราะว่ากลัว
เออ
spoil ก็เลยแบบดูรีดูคอมเมนต์ก่อนแล้วเหมือนทุกคนอะก็มาตามหาคอมเมนต์ว่าหมาตายหรือเปล่าเออแล้วก็เจอคอมเมนต์นึงบอกว่าหมาไม่ตายครับดูได้
<laughs>
เออมันก็ตลกดีเหมือนแบบทุกคนก็แบบเหมือนถามว่าหมาตายไหมหมาตายไหมอะไรเงี้ยเออ
อืม อ๋อ
ซึ่งก็มาอ่านทีหลังว่าน้องหมาจริงๆก็ไม่ใช่หมาฝึกที่ไหนเลย
อ๋อ
เออก็คือเป็นหมาทั่วไปแต่แบบน้องแบบเป็นหมาที่ร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการถ่ายทำก็คือขึ้นอยู่กับอารมณ์น้องด้วยเช่นกันบางทีน้องแบบอยากถ่ายบางทีน้องไม่ได้อยากถ่ายอะไรเงี้ย
อ๋อเราอาจจะเห็นบางซีนที่น้องหายไปอย่างนี้ปะ
ใช่ อันนั้นเกี่ยวไหม
ไม่ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันคือซีนหมาบางทีมันก็ดูขาดขาดไปนิดนึงปะ
อืมก็อาจจะด้วยแต่แบบการแสดงน้องก็คือมันดูธรรมชาติมากอะไรเงี้ยแต่คือแบบเขาบอกมันไม่ใช่หมาฝึกแบบขนาดนั้นอืม
อืม เออเออจริง อืม เออคือเรารู้สึกว่ามันเป็นการ เล่าให้เรารู้พร้อมกับตัวละครน่ะเรากลับรู้สึกว่าคนที่ไม่เคยดูมาก่อนน่ะจะรู้สึกได้ว่าเฮ้ยเราก็จะรู้ความสามารถของ Predator อะพร้อมๆกับที่ตัวละครเริ่มรู้มากขึ้นมากขึ้นถูกปะล่ะ
อืม
ถึงเราจะเห็นแบบฟังก์ชันแบบการล่องหนได้หรืออะไรได้อย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเราก็แบบต้องมาลุ้นอยู่ดีว่าตัวละครแม่งจะรู้กับกูหรือเปล่าวะ
เออใช่
เออ
เปล่าเปล่าตัวละครรู้ก่อน
<laughs> ใช่ใช่ตัวละครก็จะ
เออ
ค่อยๆดูว่าศัตรูเป็นยังไงเนาะเออ
ใช่
แล้วหนังอะเราว่าหนังมันไม่ได้เล่าอืดนะ อาจจะมีช่วงประมาณยี่สิบนาทีแรกที่เหมือนกับเป็นการปูพื้นฐานตัวละครชนเผ่าแต่ละตัว
อืม
ว่าเป็นแบบไหน culture ในเผ่าเป็นแบบไหนมีกฎอะไรต่างๆเป็นแบบไหนอย่างเงี้ย
อืม
มีพิธีกรรมเป็นแบบไหนแต่พอหลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยพอเหมือนกับว่าต้องไปเข้าสู่แกนของเรื่องอะตามชื่อที่คือคำว่า
อืม
prey อะที่แปลว่าเหยื่อ เราจะเห็นแต่ละฉากที่ เขาต้องการจะสื่ออะ ตอนอย่างเช่นอย่างเช่นฉากที่แบบว่ามีหมาป่าไล่กระต่าย อะไรอย่างนั้นปะเออแล้วก็แล้วก็เหมือนกับว่าก็โดน
อ่าอ่า
Predator กินกระต่ายเออล่าล่าหมาป่าอีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็คือกระต่ายรอดหมาป่าตายอะไรเงี้ย
ใช่ มันเป็น feel แบบว่าเป็นห่วงโซ่อาหารนะให้เราเห็นว่าใครกันได้ที่แบบอยู่จุดสูงสุดของห่วงโซ่ตรงเนี้ยเหมือนกับเป็นการเปิดมาตั้งแต่แรกเลยอะให้เรารู้ว่าเฮ้ย
อืม อืม
Predator เขามองตัวเองว่าเขาอะคือห่วงโซ่สูงสุดของอาหารนะ
อืม
แต่กลับกันเขาก็จะไม่เลือกเหยื่อที่ไม่มีทางสู้หรืออ่อนแอเกินไป
อ่อนแอเออใช่ ถ้าสังเกตได้ตั้งแต่ตอนที่งูงูกินอะไรนะ
เอองูกินกบหรือกินอะไรปะจะไม่ได้เออประมาณนั้นแหละ
กินหนูหรือสักอย่างเออก็คือ Predator ก็คือจะไม่ทำอะไรหนูแต่จะไปทำงูแทน
เออ
อืม
เพราะเหมือนเขารู้อาจจะมองว่างูมีเป็นภัยคุกคามได้อย่างนี้ปะเพราะหนูไม่ได้โจมตีตัว
อืม
Predator
ใช่
เออ
แล้วอย่างกระต่ายกับหมาป่าอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
นั่นแหละเราเราเลยมองว่าแบบหนังมันพยายามจะสื่อในหลายๆแง่มุมให้เราเห็นนะคือหนังไม่ได้แบบมันเอาแบบฉากฆ่าให้มันสะใจหรือแบบ ดูแบบพี่คนเดียวแต่มันมีการแบบสื่อถึงห่วงโซ่อาหารต่างๆแม้กระทั่งแบบในชนเผ่าที่นางเอกอยู่อ่ะ ก็จะแบบมีการบอกว่าเออเป็นผู้หญิงทำอะไรได้ไม่ได้อย่างเงี้ย
อืมก็เขาก็อาจจะแบบแบ่งแบบผู้ชายแบบต่อสู้ผู้หญิงก็แบบ
เออ ใช่
อยู่กับ ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออคือตัวหนังมันสื่อออกมากว้างมากกว่าที่เราคิดในตอนแรกด้วยซ้ำเออ
อืม
นั่นแหละ
เพราะแบบพอเห็นรีวิวปุ๊บทุกคนแบบสนุกสนุกสนุก
เออก็ต้องไปดู
อืมใช
ใช่แล้วยังแนะนำอยู่ว่าเรื่องนี้มันดูได้แล้วก็สนุกมากด้วยเออแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งต่างๆที่หนังพยายามจะสื่อมาแต่ละอย่างอ่ะทั้งแบบในสัญลักษณ์ต่างๆแต่ละฉากขึ้นมาอย่างเงี้ยเราอ่ะมองว่า
่ อืม
ในแง่ของการสะท้อนสังคมอ่ะหนังทำออกมาได้ค่อนข้างโอเคเลย
อืม
แต่ในฉากของการไล่ล่าเราว่านี่คือไฮไลท์ของเรื่องมาก เรารู้สึกว่าฉากการไล่ล่าคือสนุก ลุ้น เออ
มันมันจะมาพีคพีคตอนที่แบบว่าเจอกับอีก อีก เอ่อชนกลุ่มหนึ่งป่ะ
อีกอีกชน อีกเผ่าหนึ่งใช่
เออ ใช่ที่เขาแบบว่าเริ่มมีการไล่ล่า Predator อะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีการต่อสู้ที่แบบว่าจริงจังมากขึ้น
เออเออ อืม
อืม
มันมีคนบอกไว้นะว่าปืนอ่ะปืนที่นางเอกถืออะเป็นปืนที่เป็นกระบอกเดียวกับที่อยู่ใน Predator ภาคสอง
อืม
เออแต่ว่าไทม์ไลน์มันห่างกันหลายหลายปีหลายร้อยปีเลยมั้งแต่ก็คนก็เลยงงว่าเอ๊ะมันจะโยงกันหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม ก็อาจจะเป็นไปได้แบบว่าเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เราลืมภาคสองไปแล้วนะ เราเรารู้สึกว่ามันห่วยแตกมากเลยมีแต่ภาคแรกที่เรารู้สึกว่าสนุกเออ
เอาจริงถ้าเกิดว่าใครคิดว่าแบบเอ้ยมันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ย คือถ้ามิวดูเรื่องไหนได้ก็คือไม่มีอะไรน่ากลัว
<laughs> อ๋อใช่เพราะว่ามิวปกติไม่ดูหนังแนวนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่จะไม่ดูหนังแนวนี้ไม่ดูอะไรที่แบบสู้กันเห็นเลือดอะไรเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ อืมอ่ะต้องให้คะแนน
ให้คะแนน
ให้เท่าไหร่
มิวให้แปด
อุ้ยให้เยอะอะ
อืมนี่เยอะเหรอเห็นคนอื่นแบบให้เก้าให้สิบเลยล่ะ
เยอะ เยอะเราก็ให้ประมาณแปด
อืม คือรู้สึกว่าคือด้วยความที่ว่ามิวไม่ใช่เป็นคนที่ดูหนังแนวนี้ความชอบมันก็เลยแบบไม่ได้ขนาดนั้น
เออ เออ
แต่ความสนุกอ่ะมันเยอะ
อ๋อ
อืมก็เลยเออให้แปด
เออ อืมเราอ่ะให้แปดเพราะว่า เรารู้สึกว่ามันมีบางฉากที่มันไม่ make sense
อย่างเช่น
ฉากตอนที่พี่ไปช่วยน้อง แล้วก็ฉากหนึ่งที่แบบว่า Predator ล่องหนไปละแล้วแม่งยืนคุยกันหันมายืนคุยกันโดนกระซวกหลังเลย
อืม
ที่บอกว่าเป็นตัวล่อให้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ที่แบบว่าคุณกำลังแบบตั้งการ์ดอยู่ดีๆ
อืม อืม
แล้วคุณก็ลดการ์ดลงแล้วคุณก็หันมาคุยกันแล้วคุณก็ตาย รู้สึกฉากนี้มันดูจงใจไปนิดนึงถ้าเกิดว่าเป็นฉากที่แบบพี่ตั้งการ์ดอยู่โดนกระซวกจากข้างหลังเงี้ยอันเนี้ยรู้สึกจะโอเคมากกว่าเข้าใจปะ
หรือว่ามันเขาอาจจะคิดว่า แบบมันล่องหนแล้วมันก็หายไปเลยอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อะไรตรงนี้คือส่วนที่เราไม่ชอบ
เออ อ่าอ่าอ่า
เออ ส่วนอย่างอื่นเรามองว่ามันมาตรฐานมันสูงกว่าหนัง Predator ที่ผ่านมา
อืม
มากๆมากจนแบบว่าเฮ้ยให้ทำดีก็ทำได้นี่หว่า
อืม
เออเพราะว่าที่ผ่านมาหนัง Predator จะถูกออกไปในแนวที่แบบว่า เป็นการไล่ล่าแล้วคนที่เป็นเหยื่อสู้ไม่ได้
อืม
เออสู้ไม่ได้มันจะแบบ
จะสู้ยังไงก่อนดูอาวุธมัน
ใช่ ซึ่งมันผิดกับในแบบใน Predator ภาคแรกไงที่เหมือนกับว่า
อืม
เฮ้ย Predator อ่ะถูกเปิดมาคือเก่งนะเก่งมากล่องหนได้สแกนความร้อนได้มีอาวุธเจ๋งๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
แต่คนก็พยายามจะหาวิธีอ่ะพลิกแพลงอ่ะว่าแบบเฮ้ยจุดอ่อนตรงไหนค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปอ่ะ
อืม
แต่ที่ผ่านมาใน Predator ทุกภาคยกเว้นภาคเนี้ยมันไม่เป็นอย่างนั้นไงเหมือนพี่บอกว่ากูสู้ไม่ได้ยังไงอ่ะกูก็สู้ไม่ได้อย่างนั้นทั้งเรื่องแหละ
อืมอืม
เออแต่ภาคเนี้ยมันทำให้เหมือนกับว่าย้อนกลับไปภาคแรกที่แบบตัวละครมีพัฒนาการอ่ะ
อืม
รู้ว่าจุดอ่อนคือตรงไหนจุดแข็งคือตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเลยรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเซอร์ไพรส์เรา ในระดับที่แบบว่าเฮ้ยก็แอบมาก
ตัวตัวละครมันฉลาด
ใช่
ฉลาดมาก
เอาตรงหรือว่าเราอาจจะแบบไม่ชอบดูหนังที่ตัวละครโง่วะ
ก็เป็นไปได้มันจะรู้สึกขัดใจแบบทำไมไม่ทำงี้วะมึงไม่ทำงี้วะ
เออเออ ซึ่งมันจะเป็นแบบพล็อตของหนังแนวแบบไล่ล่าอยู่แล้วเพราะต้องมีตัวละครแม่งโง่โผล่ขึ้นมาสักสองสามตัว
อืม ใช่ อืม
เออเออ นั่นแหละ ก็จริงๆแล้วนะครับเรื่องนี้เรายังแนะนำว่าให้ไปดูเนาะเพราะว่ามันเป็นหนังที่อยู่ใน Disney Plus ด้วยเราเชื่อว่าตอนนี้ใครที่มี Disney Plus แล้วปัดไทม์ไลน์ไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok หรืออะไรก็ตามแล้วว่าน่า
ทุกคนต้องเห็นรีวิวตอนนี้ทุกคนก็คือดูหมดเลย
ใช่ ใช่แล้วก็อยากจะชวนให้ดูเนาะเพราะว่ามันเป็นถูกลิขสิทธิ์ด้วย
ใช่
แล้วก็ล่าสุดผู้กำกับเขาออกมาบอกว่าที่เขาไม่ทำลงในโรงอ่ะว่าเขาบอกว่าต้องการให้ในสตรีมมิ่งอ่ะมีหนังดีๆบ้าง เออแล้วคือเขาจะบอกว่าหนังใน Netflix ไม่ดีหรอ
ไม่มันก็อยู่ที่ว่าใครได้ลิขสิทธิ์ไป
ก็อะไรก็โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วสำหรับอ่า WatchWhat อี พี นี้เนาะ
อืมก็มาติดตามกันว่าเรื่องหน้าจะเป็นเรื่องอะไร
ก็ ใช่ครับ แล้วก็ยังไงรบกวนฝาก
Subscribe
กดไลค์ด้วยนะครับ ทุกช่องทางของอ่าเปลวไฟ podcast เนาะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็น YouTube
อ่า Spotify ครับผม
แล้วก็ Apple Podcast ค่ะ
ครับผมยังไงรบกวนช่วยกันกด Subscribe แล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย